กระดูกเสื่อมอาการเป็นแบบนี้ สังเกตอาการรู้เร็วรักษาได้ค่ะ กระดูกเสื่อมหรือข้อเสื่อมเป็นภาวะที่ข้อต่อและกระดูกบริเวณข้อต่อเริ่มเสื่อม โดยทั่วไปจะเกิดจากการสึกหรอของกระดูกอ่อน ซึ่งทำหน้าที่ลดแรงเสียดทานระหว่างข้อต่อ เมื่อกระดูกอ่อนเริ่มสึกกร่อน กระดูกที่อยู่ใต้กระดูกอ่อนก็จะถูกเสียดสีกัน ทำให้เกิดอาการปวด ข้อติด และความยืดหยุ่นลดลง โดยกระดูกเสื่อมสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกข้อต่อค่ะ แต่พบมากในข้อเข่า ข้อสะโพก ข้อมือ และกระดูกสันหลัง ภาวะนี้มักพบในผู้สูงอายุ แต่ก็สามารถเกิดขึ้นได้ในวัยกลางคนได้เช่นกัน โดยเฉพาะในผู้ที่ใช้ข้อต่อหนักๆ หรือผู้ที่มีน้ำหนักตัวมาก อาการเบื้องต้นของกระดูกเสื่อมที่ควรสังเกต ปวดข้อเป็นระยะระยะ มักจะมีอาการปวดเมื่อขยับหรือใช้งานข้อต่อ เช่นการเดิน การยืน หรือการยกของหนัก โดยเฉพาะบริเวณข้อเข่า ข้อสะโพก และข้อมือ และอาการปวดอาจลดลงเมื่อได้พัก ข้อติดแข็งหลังหยุดใช้งาน เมื่อไม่ได้ขยับข้อต่อเป็นเวลานาน เช่น หลังตื่นนอน หรือการนั่งเป็นเวลานาน จะรู้สึกว่าข้อติดแข็ง ไม่สามารถขยับได้คล่องแคล่ว ต้องใช้เวลาสักระยะก่อนที่ข้อจะยืดหยุ่นมากขึ้น ข้อต่อบวม ในระยะเริ่มต้นอาจมีการบวมที่ข้อต่อบ้างเล็กน้อย โดยเฉพาะเมื่อข้อต่อถูกใช้งานมาก อาการบวมอาจเกิดจากการอักเสบภายในข้อต่อ การเคลื่อนไหวของข้อต่อลดลง การยืดหรือการหมุนข้อต่อทำได้ยากขึ้น เนื่องจากความยืดหยุ่นของข้อต่อลดลง ส่งผลต่อการทำกิจวัตรประจำวัน เช่นการนั่งยองๆ การเดินขึ้นบันได เสียงกรอบแกรบเมื่อขยับข้อต่อ เมื่อขยับข้อต่ออาจได้ยินเสียงกรอบแกรบหรือเสียดสีกัน เกิดจากการที่กระดูกข้อต่อเสียดสีกันโดยตรง และไม่มีการรองรับจากกระดูกอ่อนที่สึกหรอไปนั่นเองค่ะ การป้องกันกระดูกเสื่อม รักษาน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อกระดูก หลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่ทำให้ข้อต่อบาดเจ็บ พักผ่อนให้เพียงพอ และอย่าลืมตรวจสุขภาพข้อต่อเป็นประจำนะคะ การแพทย์จีนได้จัดโรคข้อเสื่อมหรือเข่าเสื่อมให้อยู่ในกลุ่มโรคชาและปวดเมื่อย ซึ่งมีสาเหตุสำคัญจากตับและไตอ่อนแอ ตับมีหน้าที่ในการสังเคราะห์สารตั้งต้นในการซ่อมแซมเส้นเอ็นที่ยึดเหนี่ยวข้อ ส่วนไต มีหน้าที่ในการสังเคราะห์สารที่ช่วยดูดซึมแคลเซียม เพื่อนำไปซ่อมแซมกระดูกและกระดูกอ่อนส่วนที่สึกกร่อน ส่วนอีกสาเหตุหนึ่งก็คือ พิษเย็นและพิษชื้น ทำให้หลอดเลือดและเส้นลมปราณบริเวณข้อเข่าติดขัด ขัดขวางการไหลเวียนของเลือดและพลังลมปราณจนเกิดอาการปวด เอินเวย์เลือกใช้ยาสมุนไพรจีน เพื่อระงับอาการปวด เสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูก ข้อและเส้นเอ็น ช่วยซ่อมแซมโครงสร้างข้อเข่าที่เสื่อมลง จึงช่วยให้อาการปวด บวม แดง หรือมีเสียงดังที่เข่า และอาการอื่นๆที่เกิดจากข้อเข่าเสื่อมดีขึ้น ใส่ใจดูแลสุขภาพของข้อและกระดูก เพื่อวันข้างหน้าจะได้มีชีวิตชีวา เคลื่อนไหวได้อย่างมีอิสระ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์สอง เจ็ดห้าหนึ่ง สี่สามเก้าเก้า